ว้าวหอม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 ไก่ย่างถูกเผา เราจะเอาไม้เสียบวันนี้ย่างทั้ง กระดูกหมูย่างปีกไก่ย่างมาเลยจ้า สุดยอดสุดยอด สุดยอด ไก่ย่างแล้ว วันนี้ย่างแบบมาฝั่งนี้อบฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย ครัว Vivi เนี่ยนี่ ดูต้มจับฉ่ายเดือดผุดผุดวันนั้นแกงส้มก็อร่อยอุ้ยใส่เห็ดหอมสดสด ว้าว เดือดผุดผุดต้มจับฉ่าย ถ้าเราทำหม้อใหญ่ๆต้มจับฉ่ายยิ่งอุ่นยิ่งยิ่งอร่อยนะคะ ใครหิวก็มาเลยจ้า ได้คลิปวันนั้นแม่ได้พันหนึ่งคนดู คนดูต้าทำสองพันวันนั้น คลิปอะไรนะคลิปแกงเขียวหวาน เอามันมันคือเย็นเย็นไก่เอาปิดประตูไม่ลูกแมลงวันตัวใหญ่ มา อันพอต้าทำกับข้าวไม่ไปเดินเลยบ่นั่นนั่งรออะไรป้าป้าว่าไปเดินเลยบ่นั่งรอกินบ่ ไม่ไปเดินเลยบ่สงสัยหิวข้าวมั้ง เดือดผุดผุด เดือดผุดผุดเดือดเดือดผุด